รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะที่ชมรายการ Trust Me Please ทางช่องสุคนธสวัสดิ์ 27 อยู่ตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยวันนี้เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย
ไหน
ไม่มี
ไหนวะ
ไม่มี
อ่ะในเมื่อวันนี้เราอยู่กันสามคนแล้วก็เนี่ยเองก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแบบตัวแม่แบบ
ตัวแม่
อะไรอย่างนี้อ่ะนี่เป็นอะไร
<laughs> เกือบล่วง
นี่คนเหลือมะม่วงครับเนี่ยเดือนนี้มันเป็นเดือนของ pridemonth เนาะเราก็จะมาเล่นคอนเทนต์เล่นประเด็นอะไรกับ pridemonth นิดหนึ่งโอเคมาเริ่มกันเลยก็จริงๆ pridemonth มันก็จะมีแบบศัพท์ภาษาต่างๆที่กลุ่มแบบกลุ่ม LGBT เขาจะใช้กันเช่นแบบว่าแบบอ๋อเนี่ยตัวแม่นี่ตัวพ่อนี่ตัวเหี้ย
อะไรประมาณนี้
ครับ ตัวเหี้ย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 ครับ
อ่ะเอออ่ะอ่ะเรามาลองคำกันดีกว่าอย่างคำแรกทีมงานเราเตรียมให้คำว่าเอือด
อ่ามันต้องแบบมี accent แบบขนมจีนอะไรอย่างงี้ไหม
เอือด
อย่างนั้นเลยเหรอ
ปากปากเบี้ยวนิดนึง
มันคืออารมณ์เดือดป่ะโมโหป่ะโอ้ยวันนี้แม่งงานเยอะเอือดมากเลยประมาณนี้ป่ะ
อ่ะ
คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบเอื่อยเฉยชาประมาณนี้
เอือดคือคำ basic ของพวก LGBTQ มากก็คือเยิ้มร้อนแบบบ้าบ่ายะหยา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ขยายว่าบ่ายหยาก่อน
เดี๋ยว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 ก่อนของ
ว่าบ่ายหยาคืออะไร
หน้ามันเป็นสังขยาแล้วอะเคยเห็นไหม
เป็นสังขยาอ๋ออันนี้คือบ่าบ่ายหยาเมื่อกี้ใช่ไหม
เออ เออบ้าบ่ายะหยาคือแบบ
บ่าบ่ายหยา
หน้าคือแบบหน้าสังขยาอะไรอย่างเงี้ยสารวน
สารวนสารวนละหนึ่ง
สารวนนี่นี่ที่เป็นสะพานป่ะ
อันนี้สลวน
ลวนเครื่อง error แบบทำงานมาเยอะ
อืม สวนเสเฮฮาป่ะเออเฮ้ยวันนี้รู้สึกแบบสรวนเฮฮาจังเลย
มา
เฮ้ย
อ่ะเฉลยเลยดีกว่าอยากรู้ละสลวน
สลวนก็แบบเบลอเออออง
อ่า
อ่ะอันนี้เวลากระเทย
ช้าเลทใช่แหละความหมายช้าเลทอ่าเพื่อนโทรมาแล้วกูกำลังจะออกแล้วก็คือเพิ่งตื่นอย่างนี้ป่ะ
เลทแค่ไหนดีกว่าถึงได้เวลากระเทย แล้วเราเป็นปะ
เราเป็นนะ
จริงๆเนี่ยนาฬิกาในประเทศไอ้รอบตัวเนี่ยสังคมเราเนี่ยจะใช้เวลากระเทยหมดแล้วนะนัดถ่ายสิบเริ่มสิบเอ็ดโมงเนี่ยเวลากระเทยแล้ว
ไม่เอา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 อันนี้ไม่เอา
โอ้โห
ไม่เอาไม่เอา
เอออะไรทำนองนั้นเนาะยัวเพศ
โอ้อันนี้ไม่ยากผมว่าไม่ยากเซ็กซี่ดึงดูดเพศตรงข้ามอะไร
อันนี้ไม่ยาก
ยังไงยังไงเซ็กซี่ยังไงโหดตั้งแต่เม้มปากเมื่อกี้ละ
อย่างเงี้ย อะไรอ
ยั่วได้ไหมแต่งตัวอย่างงี้ยั่วได้ไหม
เพศตรงข้าม
I'm sexy and I know it.
ยั่วได้แต่ไม่มีอารมณ์
เอาเนี่ยก็คือ
อ่าอาบูริจี้
อ่ะ อาบุรีเขาพูดบ่อยอยู่
ที่เขาที่แบบเป็นมวลมวลอ่ะ
อันนั้นอาบุรีอะไรเนี่ยการบูลลี่กลั่นแกล้งด้วยวาจาหรือการกระทำเช่น โถอีดอกทำเป็นสวยนะมึง
น่ากลัว
เออ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่บูริจี้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่บริเอ่อหืมหัวนมดำนะ
โถกระเทยควาย
นั้นด่าหยอก
เฮ้ยเราจะใช้อารมณ์ดิ
เอาล่ะ
เราใช้อารมณ์ดิว่า
ไม่อาบูริจี้ก็เป็นแบบว่า
เหยียดไปเลยเหยียดคือการเหยียดไปเลย
เอออาบูริจี้คือเหยียดเลยเอออ่ะฉีดยาก็คือแบบอวยเกินมึงสวยมากวันนี้เหมาะกับมึงมากแบบลูก
วันนี้มึงดูดีมากแบบจึ้งมากสายตาที่คมเจียวเจียวกริบเลยอย่างเงี้ย
แต่จริงๆแล้วอะสภาพเหมือนหมา
อันนี้คือความหมาย
มาถึงเรื่องจริง
ดีนะมันหันไปทางนั้น
เอาอีกแล้ว
ตอบตาลค่ะตาลเพื่อนอีตูน่ะลูกของอีแต้วอะ
อ่ะให้กูเล่นบ้าง
พ่อของอีตายอะ
ตอบมาค่ะ
ก็ถูกเหมือนกันใช่เป็นการแบบตอบเดี๋ยวนี้ต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้
แล้ว
now
แล้วตาลมันมายังไงอ่ะ
ปลูกก่อน
ไอ้เหี้ยกูกูก็ตั้งใจฟัง
เหมียวเอยกอยใจหวานกรุบ
กลุ่มเพื่อนที่สนิทกัน
เหมือนแบบอามเอยท็อปใจแฟบกรุบเนี่ยหรอ
เอออะอะไรอะไรประมาณนั้นเป็นกลุ่มเพื่อนอ่ะ
เออเนี่ยอุ้ย ภาษามันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นเหมียวเอยกอยใจหวานกบ เงี้ยเอออหอวอรู้จักไหม
อ๋อรู้รู้ผมรู้เลย
รู้รู้รู้
เนี่ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยแว่น
ไอ้เหี้ยแว่น
เอาไอ้เหี้ยแว่นไอ้เหี้ยแว่น
ไอ้เหี้ยแว่น
อ่ะ
เอาไว้เอาไว้เรียกแบบหนุ่มๆที่ใส่แว่น
เออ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 เรียกผู้ชายที่ใส่แว่นทุกคนเลยปะ
ไม่ทุกคน
ก็ไม่น่าจะให้ตัวเองถูกเรียกว่าไอ้เหี้ยแว่นนะ
ไม่เวลาเวลา
อ่ะแล้วแล้ว
เวลาแบบไอ้แว่นไอ้แว่นไอ้แว่นมันเอาเราอยู่ใช่ปะแบบหืมไอ้เหี้ยแว่นเสียวว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
รออันนี้คำสุดท้ายดีกว่า
อ่ะ
นปจต
ฮะ
ปจตคืออะไรวะ
ปจต
ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะใครไม่รู้ก็ไม่ต้องคอมเมนต์เหมือนกันนะสำหรับวันนี้นะครับก็คอนเทนต์ pridemonth ของเราก็มีประมาณเท่านี้แหละ
อันไปมากกว่านี้เดี๋ยวนปจต
เออใครที่ชอบเอาคอนเทนต์อะไรแบบนี้หรืออยากให้เราทำอะไรที่มันแบบว่าแปลกแหวกพิสดารหรือแบบอยากรู้อ่ะเออก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้แนะนำเราได้ว่าอยากให้เราทำอะไรนะจ๊ะก็วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ดีกว่าแล้วก็สำหรับอ่าคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามกันได้ทุกคนจะรู้กันต่อเมื่อก็ต้องกดกระดิ่งกด subscribe กด
แจ้งเตือน
อ่ากันได้ไว้เลยนะจ๊ะกับช่องสุคนธสวัสดิ์ ยี่สิบเจ็ดสำหรับวันนี้รายการ Trust Me Please ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไปนะจ๊ะสวัสดีจ้าวันนี้วันที่ชง
สวัสดีค่ะ
เออ เออ
อะไรครับเนี่ย <laughs>
<laughs>